อัปเดตเรื่องของคอนเสิร์ตกันหน่อย เห็นว่าช่วงนี้กำลังฟิตซ้อมกันอย่างหนักเลย
อ่าใช่ก็ช่วงนี้ก็ทำงานหนักหน่อยครับผมก็มีทั้งอ่าหุ่นพยนต์เนี่ยแหละแล้วก็มีทั้งซีรีส์เรื่องเพื่อนายแค่หนึ่งเดียวแล้วก็มีคอนเสิร์ตไปด้วยบวกกันสามอย่างก็เอาเรื่องอยู่ครับผม
แล้วมีการแบบจัดเวลาในการซักซ้อมยังไงกันบ้างเอ่ยครับ
ก็เอาจริงๆก็คือเวลาทำงานคิวพวกหุ่นพยนต์เสร็จถ่ายเพื่อนายเสร็จก็วิ่งต่อซ้อมคอนเสิร์ตเลยครับผมก็ช่วงนี้ก็ไม่มีพักเลยครับ
ครับอ่ะพูดถึงคอนเสิร์ตหน่อยว่าในเพราะว่าใกล้จะถึงวันแล้ว พร้อมขนาดไหนฮะ
พร้อมขนาดไหนก็เรียกได้ว่าซ้อมกันอย่างหนักมาตั้งแต่ตอนที่ก่อนประกาศคอนเสิร์ตแล้วครับผมก็เรียกได้ว่าก็เหมือนเก็บ skill เรื่อยๆ up skill มาเรื่อยๆครับผมก็เลยคิดว่าเอ้ย โชว์เนี้ยน่าจะเป็นโชว์ที่เราทำให้คนดูเนี่ยยิ้มได้ทำให้คนดูสนุก enjoy กับเราได้แล้วบอกได้เลยครับว่า มีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับ
มีเซอร์ไพรส์ด้วยอ่ะแง้มแง้มความพิเศษของคอนเสิร์ตนี้หน่อยครับ
ครับก็ด้วยตามชื่อและด้วยตามคอนเซ็ปต์ครับเป็น feel feel fan fun happy concert ครับผมก็ตามสไตล์คอนเสิร์ตก็จะเป็นการได้อยู่ด้วยกันการได้ใช้เวลาพักผ่อนอยู่กับเอ่อคู่ของเราแล้วก็คนที่เราสบายใจอยู่กันเป็นกลุ่มนะครับผมก็อ่ะช่วยกันมอบความสุขให้ทุกคนบนเวทีแล้วก็ทุกคนที่คอยดูอยู่นะครับ
ครับผมเป็นยังไงบ้างคือแบบกระแสหลังจากที่แบบว่าเปิดให้จองบัตรเนี่ยคือแบบเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เปิด
กระแสหลังที่เปิดให้จองบัตรก็เรียกว่าก็ก็แรงอยู่นะก็ตอนแรกก็ไม่คิดกันว่าเอ้ยจะมีคนอยากมาดูพวกเรากันเยอะขนาดนี้ก็ก็ดีใจมากๆเลยครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่คอยจองบัตรคอยเชียร์พวกเราแล้วก็รอดูคอนเสิร์ตครับผม
เพราะว่าเห็นว่าในคอนเสิร์ตเนี่ยไม่ได้มีแค่จัดแบบ on ground อย่างเดียวมีเป็น live stream ด้วยใช่ไหมฮะ
อะไรนะครับ
มีเป็นแบบ live stream ไหม
อ่าใช่ครับเอ่อด้วยความที่ว่าเอ่อ อ่ะโควิดสถานการณ์โควิดมันก็ยังไม่ได้คลายแบบเต็มที่ขนาดนั้นนะครับก็เอ่อมีทั้ง onsite ก็คือซื้อบัตรไปดูที่งานแล้วก็มีทั้ง live streaming ด้วยครับสำหรับผู้ที่ทั้งอยู่ต่างประเทศแล้วก็ไม่สะดวกมาครับ
ตื่นเต้นไหมที่รอบเนี้ย stream ไปยังแบบต่างประเทศด้วย
เอาจริงๆ ตอนนี้ยังไม่ค่อยรู้สึกตื่นเต้นนะตอนนี้นะแต่ว่าผมบอกได้เลยว่าพออยู่หน้าเวทีเนี่ย
ครับ
พอเห็นคนดูพอได้ยินเสียงพอเห็นเวทีเนี่ย ผมว่าไม่น่ารอด <laughs> ต้องตื่นเต้นมากๆครับ
โอเคนะครับแล้วก็เห็นว่าซีรีส์ใหม่คือตอนนี้แบบลงเบื้องหลังกันแบบรัวๆเลย
ใช่ครับก็ตอนนี้ก็เพิ่งเปิดถ่ายทำไปไม่นานครับผมก็เอ่อจริงๆแล้วโครงเรื่องกับ story ทุกอย่างก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วแล้วก็ผมมั่นใจว่าเอ้ยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สนุกมากๆหลังจากที่ผมกับพี่ปอนได้อ่านกันได้คอมเมนต์ได้ปรับปรุงเรื่องกับผู้กำกับกันก็บอกได้เลยว่าเรื่องนี้เข้มข้นมากๆอยู่ที่ถ่ายทำแล้วครับผมตอนนี้
อ่ะมีการวางแผนที่จะฉายหรือยังเอ่ย
มีการวางแผนที่อะไรนะ
จะฉาย
จะฉาย พูดได้ใช่ไหมอ่าโอเคครับก็ประมาณปลายพฤศจิต้นธันวาครับผมก็จะเริ่มฉายแล้วครับก็คือตอนนี้ก็คือพยายามเร่งถ่ายกันอยู่แล้วก็ทำงานออกมาให้ดีที่สุดครับ
ภูวินถึงเรื่อง account ถูกสแกมเมอร์ปลอม ปลอม account เราอะ
ไอ้นะครับ
ที่ถูกสแกมเมอร์
ปลอม account อ่ะ
ปลอม account
อ๋อ ยังไงต่อนะครับไม่ไม่ค่อยไดี
ถูกสแกมเมอร์ปลอม account เล่าเหตุการณ์หน่อยเกิดอะไรขึ้น
อ๋อพอดีตอนนั้นมันมีช่วงหนึ่งที่เอ่อมี Account Facebook เข้ามาใส่ชื่อผมแล้วก็ใส่ รายละเอียดหมดเลยครับทั้งเอ่อ ที่เรียนวันเดือนปีเกิดทุกอย่างแล้วก็มาปลอมตัวก็เอ่อให้ระวังกันด้วยนะครับผมเพราะว่าตัวตนผมมีอยู่แค่คนเดียวบนโลกนะครับ <laughs> ไม่มีคนอื่นแล้วดังนั้นถ้าไปเจอสองคนก็เอ๊ะกันหน่อยว่าเอ้ยอีกคนหนึ่งใคร ครับ
คือเขาเอาชื่อเราไปทำอะไรเสียหาย
เออก็เท่าที่ทราบก็ไม่ได้เสียหายอะไรขนาดนั้นครับผมแต่ว่าก็อยากให้คนระวังตัวไว้ครับว่าเอ้ยเรื่องพวกนี้ในยุคนี้มันปลอมตัวกันง่ายมันหลอกกันง่ายครับก็ระวังตัวกันด้วยครับ
มันมีเยอะไหมคะสำหรับคนที่แอบอ้างมาเป็นเราอย่างเงี้ย
เออส่วนที่แอบรักไปเรา ผมไม่ค่อยแน่ใจครับเพราะว่าไม่ค่อยได้ไปดูเท่าไหร่ก็เท่าที่รู้ก็คือ อ่ารู้จากคนที่เสียหายมาครับผมว่าเอ้ยมันมี account นี้หรือมันมีคนที่เสียหายมาแล้วก็เลยรู้ว่ามี account พวกนี้อยู่ครับแต่ว่านอกเหนือจากนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับก็ระวังตัวกันด้วยครับผม
แฟนคลับแอบเป็นห่วงรู้สึกยังไงบ้างคะ
แฟนคลับแอบเป็นห่วงก็ไม่เป็นไรครับผมก็ช่วงนี้ก็ ทำงานเต็มที่ครับก็เพื่อที่จะมอบทุกอย่างแล้วก็มอบความสุขให้กับทุกคนแล้วก็คนดูครับผมก็คิดว่าเอ้ยช่วงนี้เราทำงานหนักหน่อยแต่ไม่เป็นไรเพราะผลลัพธ์ที่ได้แล้วก็ความสุขที่เราได้ให้กับคนอื่นให้ทั้งตัวเองและแฟนคลับก็ มากกว่านี้เยอะครับ
อืมจากที่เราโพสต์นี่คือปล่อยผ่านหรือยังไงคะ
จากที่อะไรนะครับ
ที่เราโพสต์ลงอะไรเงี้ยปล่อยผ่านไหมคะคนที่ สร้าง
ปล่อยผ่านนี่หมายความว่ายังไงครับ
หมายถึงว่าไม่ได้ฟ้องไม่ได้อะไร
อ๋อก็ คือสำสำหรับส่วนตัวก็ให้ค่าจัดการครับผมก็ตาม step ของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี ครับ ของผมก็ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับฝ่ายตรงนั้นครับผม
โอเคค่ะ จบแล้ว จบแล้วเนาะ
โอเคหมดแล้วเนาะโอเค insert ครับผม